สนับสนุนโดย D-Contact ไวอัพคอลลาเจน 10,000 มิลลิกรัม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ลี่เป่า Natural Fiber ผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักจากเอนไซม์สับปะรด เลอแปง สนุกหลากหลายอร่อยหลากรส สถาบันสอนการแสดงเดินแบบเซเว่นเซนส์ โรงเรียนรัสเซียบัลเล่ต์แห่งประเทศไทย
ก็ช่วงนั้นมีเด็กนักเรียนนะครับ ที่ผู้ปกครอง ไม่ได้ดูแลช่วงกลางวันเด็กนักเรียนขาดอาหาร ก็เลยคิดในใจว่าน่าจะ นำเด็กพวกนั้นมาดูแลเพราะบางทีผู้ปกครองลงไปทำงานที่เมืองแล้วเด็กจะต้องอยู่บ้านคนเดียวน่าจะไม่ได้รับการรับประทานอาหารและน่าจะ อันตรายเพราะ บางคนก็เป็นเด็กผู้หญิงบางคนก็เด็กผู้ชายเล็กๆก็เลยตัดสินใจเอาเด็กมาอยู่หอ ก็มันมีโรงอาหารอยู่ช่วงนั้นก็ มันมีโรงอนุบาล ผมก็ได้เอาโรงอนุบาลนั้นแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเป็นห้องพักผู้ชายส่วนหนึ่งก็เป็นห้องพักผู้หญิง แล้วก็ขอส่วนโรงอาหารเนี่ยขอทางโรงเรียนเพื่อประกอบอาหารเลี้ยงเด็ก ตอนนั้นก็เงินเดือนก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับ แต่ว่ามันไม่มีรายจ่ายเพราะที่นั่น ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปา แต่มันมีน้ำคลองไหลผ่าน เราใช้เทียนไข แล้วก็ ข้าวสาร แล้วก็ ผมก็ให้เด็กนักเรียนไปเอาที่ร้านค้ามา แล้วพอเวลาสิ้นเดือนก็ไปจ่ายเพราะรายได้รายจ่ายมันไม่มีจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรเพราะอยู่ทั้งนั้น ไม่มี สิ่งอำนวยความสะดวกอะไร ก็เงินเดือนก็เลยเหลือเบี้ยเลี้ยงก็มีก็เลยสามารถที่จะ เลี้ยงเด็กได้ก็ให้เด็กเอาไปซื้ออาหาร บางทีก็ให้เด็กนักเรียน ไปลงบัญชีไว้ ที่ร้านค้าหน้าหมู่บ้านซึ่งมันก็มีของใช้พอจะเอาได้บางครั้งก็ไปเอาหมู ซึ่งผมก็บอกแล้วบอกว่าเด็กไปเอาได้วันละกิโลมาประกอบอาหารเลี้ยงสำหรับเด็กก็ได้ หรือถ้าเด็กบางคน อยากกินอะไรก็ให้บอกแล้วก็ ให้นักเรียนหญิงไป ลงบัญชีครูแล้วก็มาทำอาหารเลี้ยง แล้วถ้าสิ้นเดือนก็ไปจ่าย ก็ทางร้านค้าเขาก็เห็นแล้วว่า เราไม่เคยบิดพลิ้วเขาก็เลยให้เครดิตเราก็ไปเซ็น สิ้นเดือนเราก็ไปจ่ายทุกครั้ง ก็เงินเดือนมันไม่ได้ใช้อะไรเพราะมันไม่มีรายจ่าย ก็เลยเลี้ยงเด็กได้ก็เลี้ยงอยู่ประมาณ 30-40 คน ก็เลี้ยงอยู่ประมาณร่วมปี แต่ หลังจากนั้นทางโรงเรียนเขาขออาคารคืน แล้วก็เด็กชุดนั้นบางคนก็เริ่มจบไปแล้วจบป.6 ก็ ได้ คืนเด็กไปเพราะโรงเรียนมันเริ่มมีความเจริญต่อมาก็เริ่มมีไฟฟ้าพอเริ่มมีไฟฟ้าโรงเรียนคุรุสภาก็ได้มอบให้กับสพช.ไปให้มอบให้โรงเรียนรัฐบาลส่วนพวกครู ที่เป็นครูตชด.เมื่อมันเจริญเข้ามาก็จะต้องย้ายโรงเรียนไปที่มันทุรกันดารหรือยังไม่มีความเจริญก็ต้องย้ายต่อไปก็จากนั้นก็ย้ายขึ้นไป วิจิตรวิทยาคารอยู่ที่บ้านอีต่อง ตำบลบีล็อก ก็ขึ้นไปสอนเด็กต่ออีก1 ปี
แม่เมื่อไหร่เขาจะมาหิวแล้ว
มาแล้วเด็กๆข้าวกล่องนะ
ว่าไง
ข้าวมาแล้วอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
แบ่ง
กินแล้วช่วยกันเก็บให้เรียบร้อยนะคะ
น้าก็เก็บเองสิ
อ้าว
อ้าว
ย้อนตัวแค่นี้ย้อนดู อ่ะ
พวกเราช่วยกันกวาดด้วยนะ
ดีมากเลย
มาเดี๋ยวเราช่วยแต่ตอนนี้ขอกินข้าวก่อนนะ
เก่งมากเด็กๆอ่ะ แบ่งให้หมด ส่งให้เพื่อนด้วยลูก เก่งมาก
กินสิค้าให้เรียบร้อยนะ
อร่อยไหมคะ
โอ้ไม่เห็นมีโกะเลย ไม่มี มีแต่อึ่งอ่านมั้ง
เขียนหรือเปล่า เอาล่ะเด็กๆ อย่าเพิ่งเถียงกัน กินข้าวกันได้แล้ว นี่อ่ะกะเพราหมู รีบๆกินก่อนที่จะได้กินขนมเร็วๆ
อืม
โอเค
กินข้าวก่อนนะคะค่อยกินขนม
อร่อยไหม
แกะได้ไหม แกะเดี๋ยวลองหกนะคะ ใครไม่พอบอกนะคะยังมีอีก
เดี๋ยวเราจะกินกันอีกขนม
ข้าวมาจากที่ไหนล่ะหลาน
ทางการเขาให้มาจ้า
นึกว่าหายไปไหน ที่แท้มาป้อนข้าวยายอยู่นี่เอง อ้าวมีแต่ข้าวเปล่าเหรอ เนี่ยวันหลังอะนะเอากับข้าวมาด้วยก็ได้ เอามาลูกมาเดี๋ยวนะหมูป้อนเองครับ เอามายายครับ เนี่ยครับวันหลังนะครับยาย ให้หลานไปเอากับข้าว จะได้มีกินข้าวไม่ได้กินต้องกินข้าวเปล่านะครับ
ให้พูดยังไงเนี่ยจ้ะ
อืม
ขอให้เจริญเจริญนะคุณนะ ให้รุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
สาธุครับยาย
ขอให้ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคุณ มาเอื้อเฟื้อคนแก่นะ
ยินดีครับยายครับ สู้ๆนะครับเอาอีกสักคำนะครับ เคี้ยวครับค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืนครับ
บ้านหลังเนี้ย คงจะมีทรัพย์สินเยอะบ้านหลังร่มแบบเนี้ย
ผมว่าคงรวยมากดูเลยพี่นะครับ
เราไม่ต้องพูดมาก
ฮะ
ปล้นเลย
ได้เลยพี่
ไป
เอาเลย
เฮ้ย เฮ้ยมีของมีค่าไหม
มีของมีค่าไว้
เฮ้ย เฮ้ย
ไป
อย่าส่งเสียงดัง ส่งเสียงดังตาย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ก้มนอนลง
ถอนมาถอนในตัวถอน
มา
เฮ้ยนาฬิกา
พี่
สวย
ได้เลยพี่
ราคา
พี่รุ่นนี้รุ่นกันน้ำพี่
มาดูดิ
มันแพงน่าดูเลยพี่ผมว่า
คนของในกระเป๋า
ได้
คนได้หมด
ไหน ไม่มีครับพี่ไม่มีแล้วครับ โอ้รุ่นนี้พี่แพงผมขอได้ไหมพี่
ขอเหรอ
หายาก
ตอนนี้เหรอ เดี๋ยวก็โดนละมึงอ่ะ
ครับพี่เอาเลย
ไปไปวะ เฮ้ย ไป
เฮ้ยหยุดหยุด วางปืนลง
วางปืนลงอยู่นี่
วางลง
วางปืนลง
ช้า
เอามือวางไว้ที่หัว
ไอ้ต่างด้าว
ไปเลยอาร์ต
มึงเก่ง
คืนมา เฮ้ยอาร์ต ขออีกทีนึง อ่อนแรง ไปลุกขึ้น ลุกขึ้น เสียดายลูกกระสุนมา ไป
ลุกขึ้นมา นี่ ไป
เฮ้ย อะไรเมื่อกี้โดนเต็มๆไปนัดหนึ่งอ่ะเป็นไรป่ะเพื่อน
ไม่เป็นไร
เฮ้ยจริงป่ะ
จริง
มีอะไรดีวะเนี่ย
มันอยู่ที่ใจ
ก็ผู้กองเนี่ยบอกว่ากระสุนปืนไอ้พวกเนี้ยมันไม่มีคุณภาพ กระสุนมันด้าน
เออใช่ ขนาดหมอผ่าตัดนะ เอาหัวกระสุนออกนะต้องใช้ยางรถยนต์มาที่กำบังเลยอ่ะ โคตรหวาดเสียวเลยว่ะ
เฮ้ยโง่ปะเนี่ย
ไม่ได้โม้จริงๆ
แน่จริงมาดวลกันสิวะ
กูไปดูเลยมึงไงโง่เหรอวะ
เอ็งอยากดวลใช่ป่ะ ฮะ
เก่งจริงก็มาสิเว้ยมาดวลกัน
เฮ้ยอย่าไปเสี่ยงกับมัน
พอ
ระยะไกลอะสู้มันไม่ได้หรอกไอ้พวกนี้มันใช้ปืนคาร์บิน
กลัวทำไมวะ เราก็มีM16อ่ะ ฮะ
ยิงแม่งเลยดีกว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
กระสุนของพวกนี้มันหมดอายุ
เนี่ย
กอง
มีอะไรกันเนี่ย
จับไอ้พวกนี้มาครับพวกต่างด้าว
แล้วมันทำอะไร
มันมาปล้นเนี่ยมันท้าดวลยิงอะผู้กอง
ไม่ต้องดวลหรอก ขังไว้นี่แหละ ไปไปไป ขังลืมไปเลย
ดีครับ
แน่จริงด้วยวะแน่จริงมาดวลปืนสิเว้ย
โชคดีไป
ไอ้พวกขี้ขลาด
ค่ะ
โอ้ย